สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ในช่องยุ้ยมิตซูโปรแรงค่ะ วันนี้นะคะ ยุ้ยมี 4 ประตูตัวเตี้ย All New Triton รุ่นปี 2024 นะคะ มาให้ลูกค้าชมค่ะ นี่เลยด้านหลังของยุ้ยนะคะ คันนี้ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยนะคะ เป็นรถจากสต็อกนี่เองนะคะ มาชมกันเลยนะคะ ด้านหน้าของเขานะคะ เป็นกระจังหน้าแบบใหม่นะคะ Honeycomb นะคะ นี่เลย ตัวนี้ไฟนะคะ ไฟก็เป็นการออกแบบใหม่นะคะ ก็คือจะสว่างมากขึ้นจากเดิมนะคะ ตรงนี้เป็นไฟตัดหมอกนะคะ นี่ตรงนี้เลยนะคะ เพิ่มความสว่างและมีไฟ daytime ตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับด้านข้างนะคะของคันนี้นะคะ เป็นล้อโรงงานนะคะสำหรับลูกค้าที่ใช้บรรทุกใช้ขนนะคะ แนะนำไม่ต้องเปลี่ยนแม็กนะคะ เป็นล้อโรงงานนะคะ มาตรฐานที่สุดเลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ สวยมากๆเลยค่ะลูกค้า อันนี้ยังไม่ได้ขัดนะคะ ยังสวยขนาดนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ มาชมภายในบ้างนะคะสำหรับภายในของเขานะคะ นี่เลยนะคะ ภายในของเขานะคะ จะเป็นเบาะผ้าลายแบบนี้เลยนะคะ นี่ ลายของเขาจะเป็นลายแบบนี้ดูพรีเมียมมากๆเลยนะคะ และมีตรงนี้นะคะเป็นที่พักแขนนะคะ ยังไม่พอค่ะสำหรับลูกค้านะคะ เดินทางนะคะรถบรรทุกเดินทางอยู่แล้วนะคะ มีช่องวางแก้วนะคะ ข้างประตูก็มีนะคะสำหรับออปชันด้านหน้าของตัวรถนะคะ มีหน้าจอนะคะ ขนาด 10 นิ้วเลยนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ คือสำหรับรถตัว 4 ประตูเตี้ยของเรานะคะ ราคา 712,000 บาทนะคะ สีขาว ออปชันขนาดนี้นะคะ ลูกค้าต้องเป็นเจ้าของได้แล้วนะคะ น้ำมันของเขานะคะ คันนี้จะเติมเป็นน้ำมันดีเซลนะคะ ลูกค้ามาชมตัวช่วงกระบะกันบ้างนะคะ นี่นะคะ ช่วงกระบะนะคะ ลึกนะคะ และกว้างขึ้นจากตัวเดิมนะคะ ก็คือตัวรถนะคะคันนี้ใหญ่กว่าตัวเดิมนะคะ แจ้งเพื่อทราบนะคะ ลูกค้าและมาพร้อมกับตัวนี้
มีกล้องด้วย
นะคะ ตัวสปอยเลอร์หลังนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ รถสายบรรทุกส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีแต่เรามีให้นะคะ เป็นกล้องมองหลังขณะถอยจอดนะคะ ที่สำคัญสามารถล็อกนะคะ ตัวฝาท้ายนะคะ เวลาเราใช้บรรทุกเนาะเราก็จะล็อกตรงนี้นะคะ ไม่ให้แบบว่าเพื่อคนมาแบบว่า <laughs> ไม่ให้โจรกรรมได้นะคะ ตรงนี้นะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ มีบันไดเหยียบขึ้นนะคะ แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงนะคะ รอบๆคันก็สวยแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ขนาดยังไม่แต่งนะ แต่ถ้าแต่งสวยกว่านี้อีกนะคะ ห้องโดยสารนะคะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะ นี่สวยมากเลย มาชมออปชั่นพวงมาลัยสักนิดนึงค่ะ เดี๋ยวยุ้ยพาแวะนิดนึงนะคะ ตัวออปชั่นพวงมาลัยนะคะ จะเป็น multifunction รับสายวางสายบนพวงมาลัยได้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้เครื่อง 2004 นะคะ 150 แรงม้านะคะ ลูกค้าเดี๋ยวยุ้ยเอากุญแจให้ชมนิดนึงนะคะ กุญแจถอด กุญแจของเขานะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือจะเป็นแบบพับเก็บแบบนี้นะคะ ต้องกดก่อนเนาะ นี่ แบบนี้นะคะ นี่ กุญแจก็ luxury มาก ๆ เลยนะคะ พรีเมียมสุด ๆ ในราคา 712,000 บาทนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้โปรโมชั่นนะคะ มีทั้งโปรโมชั่นส่วนลด โปรโมชั่นดอกเบี้ยต่ำ และโปรโมชั่นแต่งเต็มนะคะ ติดต่อที่เบอร์ยุ้ยได้เลย 0924364996 ค่ะ ฝาก 4 ประตูเตี้ย 2024 ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ